อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ผมเดวิโซและเป็นกล้องชงกาแฟสดนะครับ รีวิวหม้อตัวนี้กันนะครับ หม้อสี่เหลี่ยม <coughs> ตัวนี้ใช้ไอเดียใส่วาล์วครีมาด้านในครับ เป็นวาล์วครีมาแบบใหม่นะครับ ก็ปรับตามสภาพ ของหม้อด้วยนะครับ ก็เลย แต่ว่ายังเป็นระบบของผมอยู่นะครับ ที่ใช้ใส่เข้าไปในนี้นะฮะ นะครับ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะต้องส่งมาทำนะครับ จะ สั่งไปใส่เองนี่ไม่ได้ครับ มันยากครับ ยากยากใส่ยาก ใส่แล้วก่อนเลยนะครับ ปุ๊บ นี่ เอาช็อต S นะครับ ไม่ได้เอาอะไรเยอะแยะมากมาย คือดูนะครับ ทำช็อต S ให้ดู ช็อตอื่นเนี่ยสบายๆอยู่แล้ว ก็คือปล่อยยาวไปเลยนะครับ ตอนนี้ตั้งไว้ที่เบอร์ เบอร์หกเบอร์เจ็ดนะครับ ไปเบอร์เจ็ด โอ้สวยนะฮะ กาแฟกลางกำลังดี ระดับคั่วกำลังดี หมดแล้ว แล้วก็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  ระดับระดับคั่วกำลังดีนะฮะกำลังดี กลาง อือหือ นี่ อันนี้ก็คือชงแบบ MOKA POT ทั่วไปครับ ที่จริงมันเป็นบริก้านะ เป็นบริก้าจีนทรงเหลี่ยม นะครับ อ่ะบิงโก้นะครับบิงโก้ยี่ห้อบิงโก้นะ ก็มีแต่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะรู้สึกว่าถ้าเป็นทรงสี่เหลี่ยมแล้วมีหลายสีด้วยนะ มีหลายสีด้วยครับให้เลือก ก็เข้าไปดูในร้านช็อปเอ่อไม่ใช่สิร้านร้านค้าออนไลน์นะครับ มาลองมาเล่นกันดูนะครับ มันมี สเกลบอกปริมาณน้ำด้วยที่ต้องการนะครับ จนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ หรือถ้าเอาจริงๆนี่ไม่รู้ว่ามันจะเกินหนึ่งร้อยยี่สิบได้ได้หรือเปล่านะ เออแต่ว่าแม็กซิมัมมันคือหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ ที่น้ำจะได้ปริมาณน้ำนะครับ แต่ว่าดูตรงนี้แล้วมันได้เยอะกว่านั้นนะ <coughs> เดี๋ยวเราดูกันนะประมาณใช้เวลาประมาณเกือบเกือบห้านาทีนะฮะ นี่เป็นกาแฟที่เพิ่งคั่วนะครับคั่วเองนะครับ นี่ ยังมีแกนกลางเป็นสีทองเลยนะฮะ นี่ โอ้มันมาแล้วนะครับมาเร็วมากไม่ทันเอ้า มาเร็วไปเร็วปุ๊บนี่ ปุ๊บสวยเลยอ่ะ นี่นะครับ แป๊บเดียวนี่นี่อ่ะดู นี่นะครับ นี่ระบบของผมนะครับจะเป็นอย่างนี้ ให้ดูกันยาวๆนะฮะ ตอนนี้ได้น้ำตรงนั้นเท่าไหร่เมื่อกี้เก้าสิบร้อยยี่ใช่ป่ะก็น่าจะร้อยยี่สิบนะครับก็ออกไปแล้วด้วย โอ้โห นี่ เรียบร้อยนี่ มันจะได้แบบนี้นะครับ นี่ป่ะ มันจะเป็นเหมือนกับบริก้าทั่วไปนะ โอเคนะครับแค่นี้แหละครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับ